เฮ้ย นี่ข้อสอบฟิสิกส์ a-level ล่าสุดเหรอ ไม่น่ายากป่ะ ในอ่านโจทย์ดิ วัตถุมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม เริ่มเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งด้วยความเร่งคงตัว ตามแนวพื้นเอียง คำถามคือหลังจากเคลื่อนที่เป็นเวลา สองจุดห้า วินาที อัตราเร็วของวัตถุจะมีค่ากี่เมตรต่อวินาที เฮ้ย ข้อนี้คุ้นๆนะเนี่ย เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน สูตรไหนวะ วัตถุมวล ศูนย์จุดห้า เคลื่อนที่ลงมาตามแนวพื้นเอียง อะไรคือพื้นเอียงวะเนี่ย อ๋อ อัตราเร็ว อัตราเร็วเนี่ย มันเป็นสมการนั่นแน่เลย v ใช่ไหม v เท่ากับอะไรนะ เท่ากับ s ส่วน t เออ ใช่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 สูตรนี้แหละ v เท่ากับ s ส่วน t ต้องใช่แน่ ๆ อะไรคือ t นะ อะไรคือ t อ๋อ t มันคือ time ไง เวลาใช่ไหม สองจุดห้า วินาที s คืออะไร special หรือเปล่า ไม่น่าใช่ ระยะทาง ระยะทาง กี่เมตรอะกี่เมตรเนี่ย ไม่ได้บอกมาอีก จะรู้ได้ไงอ่ะ เนี่ย ศูนย์จุดห้า เห็นบ่อย ใช้ ศูนย์จุดห้า ละกัน ศูนย์จุดห้า เมตรละกัน เฮ้ย ตัดได้ ห้า ครั้งนี่ จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน ห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาที เอ๊ะไม่มี choice อะทำไงดีอะเราเอา choice ที่มันใกล้เคียงไหมเราปัดเป็น สอง แล้วกันน่าจะเป็น choice สองเนาะอ่ะ ตอบ สอง ไป